สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ต้อนรับคุณผู้ชมนะคะเข้าสู่รายการที่นี่อบจ.กับเราสองคนนะคะดิฉันเหมียวสรยาค่ะ
ค่ะดิฉันพิกุลเสาวลักษณ์ค่ะ ออกอากาศทางเพจ Facebook องค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์และช่อง YouTube องค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ
ค่ะรายการที่นี่อบจของเรานะคะพี่กุลก็เป็นรายการที่เราจะมานำเสนอนะคะภารกิจนะคะ การปฏิบัติผลงานนะคะของทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ที่มีการเข้าไปพัฒนาในพื้นที่ต่างๆ หรือว่าการให้ความช่วยเหลือสำหรับพี่น้องประชาชนในพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์นั่นเองค่ะ
ค่ะแล้ววันนี้นะคะตรงกับวันที่ 4 กุมภาพันธ์ 2565 ค่ะ ซึ่งเป็นวันชิวสี่นะคะ หรือขบวนแห่กลางวันในงานประเพณีแห่เจ้าพ่อเจ้าแม่ปากน้ำโพค่ะ ที่สืบทอดกันมายาวนานกว่า 106 ปีเลยทีเดียวค่ะ เป็นความศรัทธาของชาวปากน้ำโพนะคะ ที่คงอยู่จนถึงปัจจุบันนี้ค่ะ
ค่ะเรียกได้ว่าบรรยากาศรายการของเราในวันนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะคึกคักนะคะเพราะว่าเราพาคุณผู้ชมค่ะมาอยู่ในบรรยากาศของขบวนแห่กลางวันในวันชิวสี่วันนี้นะคะในงานประเพณีตรุษจีนปากน้ำโพนะคะประจำปี
ค่ะ ค่ะ
2564 ถึง 2565 ค่ะซึ่งงานประเพณีตรุษจีนของเราเนี่ยต้องเรียกได้ว่าเต็มไปด้วยความสุขนะคะความศรัทธาการเฉลิมฉลองนะคะสำหรับ กลิ่นอายของความเป็นจีนในสไตล์นครสวรรค์ค่ะ
ค่ะประเพณีตรุษจีนนะคะเป็นประเพณีที่เกี่ยวกับการไหว้เจ้าไหว้บรรพบุรุษค่ะของคนไทยเชื้อสายจีนค่ะโดยในจังหวัดนครสวรรค์นั้นนะคะนอกจากการไหว้ตามประเพณีแล้วนะคะที่นี่ยังมีกิจกรรมและประเพณีหลายอย่างโดยเฉพาะอย่างยิ่งค่ะการแห่เจ้าพ่อเจ้าแม่ปากน้ำโพซึ่งเป็นประเพณีวัฒนธรรมท้องถิ่นของจังหวัดนครสวรรค์ปฏิบัติสืบกันมาจนถึงปัจจุบันค่ะและเป็นงานประเพณีที่สร้างชื่อเสียงให้กับจังหวัดนครสวรรค์อย่างมากเลยทีเดียวค่ะ
ค่ะต้อง รูปแบบของการจัดงานเนี่ยก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงไปตามยุคตามสมัยนะคะเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตและก็ครอบครัวของชาวตลาดปากน้ำโพค่ะซึ่งรูปแบบของขบวนเนี่ยปกติแล้วเราก็จะมีขบวนแห่ด้วยกัน2วันนะคะก็คือเป็นขบวนแห่กลางคืนแล้วก็แห่กลางวันนะคะในรอบวันชิวสี่วันนี้ก็คือแห่กลางวันซึ่งขบวนเนี่ยก็จะแห่ไปรอบตลาดปากน้ำโพนะคะซึ่งต้นขบวนนะคะก็จะตั้งอยู่ที่บริเวณ
ค่ะ
ด้านหน้าของโรงเรียนสตรีนครสวรรค์บนถนนสวรรค์วิถีแห่งนี้นะคะ
ค่ะ
ท้ายขบวนเนี่ยต้องบอกว่ายาวไปจนถึงบริเวณหน้าอุทยานสวรรค์เลยนะคะเพราะว่าขบวนในทุกปีเนี่ยก็จะมีมากกว่า 20 ขบวนด้วยกันค่ะก็ไม่ว่าจะเป็นขบวนของสมาคมนะคะสิงโตต่างๆเด็กรำถ้วยขบวนเกี้ยวขององค์เจ้าพ่อเจ้าแม่นะคะขบวนของเองกอพระบูนะคะองค์สมมุติเจ้าแม่กวนอิมนะคะแล้วก็ที่ถือเป็นไฮไลท์ของงานทุกปีเลยนะคะพี่กุลนั่นก็คือขบวนของคณะมังกรทอง
ค่ะ
นะคะซึ่งเป็นที่สร้างชื่อเสียงให้กับงานตรุษจีนปากน้ำโพมาอย่างยาวนานค่ะซึ่งชาวจีนเนี่ยเขาถือว่าเป็นเทพเจ้าที่บันดาลคุณให้แก่มวลมนุษย์ค่ะ
ค่ะซึ่งในแต่ละขบวนนะคะในปีนี้กว่า 20 ขบวนค่ะเขาก็จะมีการตกแต่งอย่างสวยงามอลังการพร้อมกับการแสดงของคณะเสือสิงโตและเองกอพระบูค่ะที่ตื่นเต้นเร้าใจค่ะจุดเริ่มต้นขบวนนะคะจะอยู่บริเวณแยกสะพานเดชาติวงศ์นะคะเคลื่อนขบวนไปตามถนนสวรรค์วิถีวนรอบเข้าตลาดปากน้ำโพและปิดท้ายด้วยมังกรทองลงเล่นน้ำที่ต้นแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะ
ค่ะซึ่งทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดของเราเนี่ยนะคะก็ได้มีส่วนร่วมกับงานประเพณีที่สำคัญของชาวปากน้ำโพชาวจังหวัดนครสวรรค์นี้เป็นประจำทุกปีด้วยนะคะโดยท่านพลตำรวจเอกสมศักดิ์จันทพิงค์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ค่ะในปีนี้เนี่ยเราก็ได้มีการสนับสนุนนะคะเงินให้กับทางมูลนิธินะคะส่งเสริมงานประเพณีแห่เจ้าพ่อเจ้าแม่ปากน้ำโพนะคะตามโครงการอนุรักษ์และส่งเสริมงานประเพณีแห่เจ้าพ่อเจ้าแม่ปากน้ำโพเป็นเงินจำนวนถึง2ล้านบาทด้วยกันค่ะ
ค่ะ ค่ะ ซึ่งงบประมาณที่ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ได้สนับสนุนนะคะต้องบอกเลยว่ามีส่วนสำคัญในการนำไปสนับสนุนกับส่วนต่างๆจากทั้งหมดที่มีกว่า 20 ขบวนค่ะงบส่วนนี้นะคะก็ได้มีการจัดสรรลงไปสนับสนุนในส่วนของการแสดงซึ่งมีอะไรกันบ้างคะพี่เมียว
ค่ะเดี๋ยวในส่วนของขบวนต่างๆเนี่ยนะคะเดี๋ยวบรรยากาศเนี่ยเราจะพาคุณผู้ชมนะคะไปดูบรรยากาศกันในวันนี้ในรายการของเรานะคะแล้วก็รวมไปถึงขบวนนะคะที่ทางได้มีการจัดสรรงบประมาณอย่างที่พี่กุลบอกนะคะงบประมาณของเราเนี่ยได้จัดสรรลงไปในขบวนต่างๆจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราพาคุณผู้ชมไปชมกันค่ะ
ค่ะ
ขบวนแรกที่เราจะพาคุณผู้ชมมาดูนะคะก็คือขบวนของสิงโตฮากานะคะที่อยู่ด้านหลังตอนนี้ค่ะต้องบอกว่าสิงโตฮากาเนี่ยเขาจะมีจุดเด่นนะคะดีเด่นก็คือเป็นเรื่องของศิลปะการแสดงนะคะในการเชิดสิงโตฮากาหรือว่าบางคนค่ะอาจจะรู้จักกันในชื่อของสิงโตจีนแคะนะคะบางคนเขาก็เรียกกันว่าสิงโตจีนแคะค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวจะเล่าประวัติความเป็นมาของสิงโตฮากาให้คุณผู้ชมได้ฟังกันสักนิดนึงนะคะ
ค่ะ
ความเป็นมาของการเชิดนะคะ สิงโตคณะนี้เนี่ยเดิมค่ะเป็นศิลปะของชาวจีนแคะนะคะ หรือว่าเรียกอีกชื่อหนึ่งค่ะ ก็คือชาวฮากานั่นเองนะคะ การเชิดสิงโตจีนฮากานะคะเป็นศิลปะจีนโบราณที่สมัยนี้เนี่ยต้องบอกว่าหาชมได้ยากค่ะคุณผู้ชมในประเทศไทยตอนนี้นะคะเขามีการสืบสานศิลปะนี้เหลือเพียงแห่งเดียวในประเทศไทยเท่านั้นค่ะ ก็คือที่จังหวัดนครสวรรค์ของเราต้องบอกว่าเป็นที่น่าภาคภูมิใจอย่างมากเลยนะคะ แล้วก็จะหาชมได้เพียงแค่ปีละครั้งหนึ่งเท่านั้นค่ะ ก็คือในงานตรุษจีนปากน้ำโพนี่เองค่ะ
ค่ะสิงโตฮักกานะคะเป็นสิงโตที่จำลองมาจากสิงโตจริงค่ะไม่มีเขานะคะจะเห็นได้ว่าคอนะคะมีขนคอยาวเหมือนสิงโตตัวผู้ค่ะขนสีทองรูปหน้าที่ทำขึ้นนะคะเป็นศิลปะพื้นบ้านโบราณค่ะที่ยังคงเอกลักษณ์ของเก่านี้ไว้ค่ะการเชิดสิงโตฮักกานะคะที่ถูกต้องสวยงามนั้นนะคะเป็นการฝึกซ้อมที่เรียนมาแบบของสิงโตเจ้าป่าผสมกับวิชากังฟูค่ะผู้เชิดนะคะจะต้องก้าวเท้าด้วยความหนักแน่นมั่นคงลักษณะและจุดเด่นของการเชิดนะคะจะแตกต่างจากสิงโตทั่วไปค่ะ
อีกหนึ่งขบวนนะคะก็คือกิเลนฮักกาค่ะคุณผู้ชมคะหรือภาษาจีนเนี่ยนะคะที่เขาเรียกว่าฉีหลินค่ะ ตรงนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นสัตว์กีบเท้าในตำนานนะคะที่เขาจะมีลักษณะเหมือนกับกวางค่ะ แล้วก็มีหัวนะคะกับมีหัวเนี่ยคล้ายกับม้าหรือสิงโตค่ะ แล้วก็จะมีนิสัยอ่อนโยนนะคะแล้วก็ขี้อายด้วยค่ะ แต่ว่าเขาก็จะมีความคล่องแคล่วว่องไวแล้วก็เปี่ยมไปด้วยพละกำลังนะคะ เชื่อกันว่าหากว่ากิเลนปรากฏตัวขึ้นเนี่ยก็จะหมายถึงกำลังจะมีเรื่องมงคลตามมาค่ะ หรือจะมีแต่โชคดีไม่มีเรื่องร้าย แล้วก็ยังเชื่อกันว่าการตั้งกิเลนเอาไว้เนี่ยนะคะ ก็จะช่วยกรองแล้วก็ขจัดสิ่งอัปมงคลต่างๆด้วยค่ะ
องค์เทพเจ้าฮกลกซิ่วนะคะสามเทพเจ้าที่เป็นสัญลักษณ์แทนความเป็นมงคลสามประการของจีนค่ะซึ่งฮกนะคะหมายถึงเทพเจ้าแห่งความมั่งคั่งเพียบพร้อมค่ะลกเทพแห่งกล้า ศาสนาและ เทพแห่งความสมบูรณ์ค่ะ
ต่อไปค่ะจะพาคุณผู้ชมมาดูขบวนของเสือไหหลำนะคะ ซึ่งต้องบอกว่าเขามีตำนานนะคะพี่โกนเรียกว่าตำนานเสือกินเด็กนั่นเองค่ะ แล้วก็เป็นหนึ่งเดียวในปากน้ำโพด้วยนะคะ ตามความเชื่อค่ะของชาวจีนไหหลำเนี่ยนะคะบอกว่าเป็นสัญลักษณ์นะคะของเทพเจ้าบ้วนเขากงค่ะ หรือที่ชาวไทยรู้จักกันดีนะคะ ก็คือเจ้าพ่อเทพารักษ์ค่ะ เสือนี้เปรียบเสมือนสัตว์นะคะที่คอยเบิกทางก่อนที่เทพเจ้าบ้วนเถากงค่ะจะเสด็จคอยปกป้องพยานอันตรายนะคะ สิ่งไม่ดี ดังนั้นชาวไหหลำค่ะ ซึ่งนับถือเทพเจ้าบ้วนเถากงค่ะ เขาก็เลยมีการนำเสือนะคะมาเป็นสัญลักษณ์ใช้เชิดนะคะสำหรับในเทศกาลแล้วก็งานพิธีมงคลต่างๆ เพื่อที่จะให้ตนเองแล้วก็ครอบครัวนั้นประสบแต่ความโชคดีนะคะ แล้วก็นำมาซึ่งความเป็นสิริมงคลค่ะ และก็เสือไหหลำเนี่ยนะคะก็ยังเป็นตำนานการแสดงเสือนะคะเพียงหนึ่งเดียวค่ะที่อยู่รวมกับ4สิงโตนะคะด้วยการละเล่นที่ดุดันค่ะเสียงเครื่องดนตรีเนี่ยเร้าใจนะคะแล้วก็กล่าวขานถึงเนื้อเรื่องของการแสดงว่าเสือกินเด็กค่ะ
ค่ะชาวจีนไหหลำค่ะตำนานเรื่องนี้มาเป็นการแสดงในตอนหนึ่งของการเชิดเสือค่ะและเมื่อชาวจีนไหหลำได้อพยพเข้ามาที่ชุมชนปากน้ำโพจังหวัดนครสวรรค์นะคะจึงได้นำเอาประเพณีการเชิดเสือเข้ามาเผยแพร่ให้ลูกหลานชนรุ่นหลังได้สืบทอดวัฒนธรรมค่ะการเชิดเสือจนแพร่หลาย และยังได้อัญเชิญเทพเจ้าบ้วนเผ่ากงนะคะมาประดิษฐานเพื่อสักการะบูชาด้วยค่ะซึ่งปัจจุบันนะคะองค์จำลองของเทพเจ้าบ้วนเผ่ากงหรือเทพเจ้าเทพารักษ์ ได้ประดิษฐานรวมกับเจ้าพ่อกวนอูเจ้าแม่ทับทิมเจ้าแม่สวรรค์ณศาลเจ้าพ่อเทพารักษ์เจ้าแม่ทับทิมแควใหญ่ซึ่งตั้งอยู่ตรงข้ามตลาดปากน้ำโพซึ่งเป็นจุดกำเนิดของแม่น้ำนั่นเองค่ะ
และคุณผู้ชมค่ะมาดูในส่วนของเด็กรำถ้วยจีนกันบ้างนะคะก็เป็นอีกหนึ่งขบวนค่ะในงานนี้นะคะรำถ้วยจีนไหหลำค่ะรำถ้วยจีนเนี่ยนะคะถือว่าเป็นศิลปะการไร่รำนะคะซึ่งเป็นเอกลักษณ์นะคะของชาวจีนไหหลำค่ะนักแสดงนะคะของชาวจีนไหหลำเนี่ยได้มีการถ่ายทอดศิลปะไร่รำนี้นะคะให้กับชาวจีนไหหลำค่ะ เป็นครั้งแรกนะคะในปี 2510 ค่ะเพื่อที่จะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งนะคะของงานฉลองเทศกาลตรุษจีนนครสวรรค์นั่นเองค่ะและต่อจากนั้นค่ะชาวจีนไหหลำนครสวรรค์เนี่ยนะคะเขาก็ได้มีการฝึกหัดค่ะเด็กหญิงตัวเล็กๆนะคะให้รู้จักการร่ายรำถ้วยจีนค่ะเพื่อที่จะมาร่วมในขบวนแห่เจ้าพ่อเจ้าแม่นะคะแล้วก็เพื่อความเป็นสิริมงคลแล้วก็เป็นการอวยพรนะคะให้กับทุกครอบครัวด้วยมีอาหารไม่ขาดหม้อไม่ขาดจานไม่ขาดถ้วยนะคะอย่างที่น้องๆเขากำลังรำกันอยู่นั่นเองค่ะแล้วก็การรำถ้วยจีนของเด็กน้อยน่ารักนี้นะคะเขาจะแบ่งออกเป็น3กลุ่มนะคะคุณผู้ชมกลุ่มละ3คนด้วยกันค่ะโดยการแต่งกายที่สวยสดงดงามนะคะหลากหลายสีสันอย่างที่เราเห็นไม่ว่าจะเป็นสีเหลืองสีเขียวสีชมพูนะคะพร้อมกับช่อดอกไม้ที่น้องๆเขาจะติดปักติดผมเอาไว้แล้วก็จะมีลีลาท่าทางการร่ายรำนะคะให้สอดคล้องไปตามทำนองเพลงอันไพเราะของดนตรีจีนที่จะมีการบรรเลงเพลงรำถ้วยค่ะ
ค่ะเด็กคนแรกนะคะร่ายรำทำให้เกิดจังหวะค่ะโดยใช้วิธีเคาะตะเกียบกับจานคนที่สองนะคะใช้ลีลาการเขย่าลำไม้ไผ่ซึ่งมีเสียงดังกังวานดังกลุ้งกลิ้งค่ะ เด็กคนที่สามค่ะร่ายรำตามจังหวะลีลาการกระทบของถ้วยตะไลเล็กๆซ้อนกันค่ะในมือของแต่ละข้างซึ่งเป็นการร่ายรำที่เพียบพร้อมและไพเราะที่สุดค่ะ
ค่ะแล้ว เดี๋ยวเราพาคุณผู้ชมนะคะพี่กุลมาดูอีกขบวนหนึ่งค่ะ ตรงนี้เนี่ยก็คือขบวนเล่าโกนะคะ
ค่ะ
จากทางด้านของสมาคมส่งเสริมดนตรีเจ้าพ่อเจ้าแม่ปากน้ำโพนั่นเองค่ะ ซึ่งคณะเล่าโกแต้จิ๋วเนี่ยถือได้ว่าก็เป็นคณะหลักนะคะที่สำคัญคณะหนึ่งนะคะ ในการแห่เจ้าพ่อเจ้าแม่ปากน้ำโพในทุกปีเลยนะคะ ซึ่งจะขาดไม่ได้เลยนะคะ เนื่องจากว่าการอัญเชิญเจ้าออกมาจากศาลเพื่อมาแห่เนี่ยก็จะต้องใช้ล่อโป๊ค่ะในการบรรเลงตัวเสียงเป็นหลักนะคะ แล้วก็หลังจากเราแห่เจ้าแล้วเนี่ยการเชิญเจ้ากลับสู่ศาลก็จะต้องอาศัยคณะล่อโป๊บรรเลงตัวเสียงนะคะนำเชิญเจ้ากลับสู่ศาลเช่นเดียวกันค่ะ
และนี่นะคะคือคณะสิงโตปักกิ่งค่ะเรียกได้ว่าเป็นสิงโตขวัญใจเด็กๆเลยก็ว่าได้นะคะรูปร่างหน้าตาคล้ายสุนัขพันธุ์ปักกิ่งค่ะและท่วงท่าลีลายียวนชวนหัวเราะค่ะเวลาแสดงมักจะแสดงออกเป็นครอบครัวนะคะมีพ่อแม่และลูกๆอีก 2-4 ตัวค่ะ ตามลำตัวนะคะมีสีเหลืองทองเป็นหลักจะแซมด้วยแดงและเขียวนะคะใบหน้าจะเหมือนสิงโตยิ้มค่ะอยู่ตลอดเวลาคนเชิดสิงโตปักกิ่งนะคะต้องสวมชุดทั้งชุดใช้คนเชิด2คนค่ะต่อ1ตัวคนที่เล่นเป็นขาหลังนะคะจะเชิดยากนิดนึงนะคะเพราะมองไม่เห็นค่ะด้วยท่าที ท่วงท่าลีลาที่ตามที่ฝึกซ้อมมานะคะคนเชิดหัวก็จะเป็นหลักค่ะ
และตามตำนานนะคะก็มีข้อมูลค่ะว่าสิงโตปักกิ่งนี้นะคะ มีมายาวนานแล้วเกิดมาตั้งแต่สมัยราชวงศ์เว่ยจิงค่ะ เป็นสิงโตที่เล่นเฉพาะในงานศักดิ์สิทธิ์เอาฤกษ์เอาชัยเท่านั้นนะคะ และการเชิดสิงโตปักกิ่งนั้นค่ะเขาก็จะมีศิลปะการแสดงกายกรรมรวมอยู่ด้วยค่ะคุณผู้ชม เราจึงมักที่จะเห็นสิงโตปักกิ่งนะคะที่จะมาร่วมแสดงกับคณะกายกรรมค่ะ โดยเฉพาะกายกรรมกวางเจานะคะที่หลาย ๆ ที่เนี่ยเขาก็เลยมีการเรียกสิงโตปักกิ่งเนี่ยนะคะว่าสิงโตกวางเจาด้วยนั่นเองค่ะ
ต่อไปนะคะเป็นขบวนรถนางฟ้าค่ะซึ่งเป็นขบวนรถแห่ที่มีการประดับและการตกแต่งอย่างสวยงามนะคะจากสถาบันการศึกษาและโรงเรียนต่างๆค่ะโดยในแต่ละปีนะคะจะมีการคัดเลือกการแสดงต่างกันไปการแสดงจะเป็นศิลปะการร่ายรำแบบจีนค่ะเหมือนเหล่านางฟ้าในเทพนิยายที่ออกมาร่ายรำด้วยท่วงทีที่อ่อนไหวราวกับอยู่ในสวงสวรรค์ค่ะ
และทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นขบวนค่ะเป็นการแสดงที่ในส่วนของงบประมาณขององค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ของเรานะคะที่ถูกจัดสรรลงไปสนับสนุนค่ะ แต่ว่านะคะการ ในขบวนการแสดงในงานประเพณีตรุษจีนปากน้ำโพของเราเนี่ยไม่ได้มีเพียงแค่นี้นะคะ
ค่ะ
อย่างที่เราได้เห็นภาพกันไปเนี่ยมีหลากหลายขบวนหลายการแสดงที่สวยงามนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคณะสิงโตต่างๆนะคะเอ็งกอร์พระบูค่ะ องค์สมมุติเจ้าแม่กวนอิมนะคะขบวนเกี้ยวเจ้าพ่อเจ้าแม่นะคะแล้วก็ขบวนสาวงามถือธงแล้วก็ขบวนมังกรทองนั่นเองค่ะ
ค่ะและสัปดาห์นี้นะคะรายการที่นี่อบจ.ของเราค่ะพาคุณผู้ชมนะคะมาสัมผัสกับประเพณีของชาวปากน้ำโพค่ะที่ยาวนานมากว่า106 ปีแล้วนะคะกับประเพณีแห่เจ้าพ่อเจ้าแม่ปากน้ำโพประจำปี 2564 ถึง 2565 ค่ะ ซึ่งทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ของเราค่ะ ก็ได้มีส่วนร่วมในงานประเพณีนี้นะคะ ที่ยิ่งใหญ่ของชาวปากน้ำโพเป็นประจำทุกปีด้วยค่ะ
ค่ะและงานตรุษจีนของเราเนี่ยนะคะก็ถึงแม้วันนี้เนี่ยจะเป็นวันแห่กลางวันแล้วแต่ว่างานตรุษจีนของเราเนี่ยก็จะยังมีต่อไปจนถึงพรุ่งนี้นะคะวันที่ 5 กุมภาพันธ์อีก 1 วันค่ะ
ค่ะ เที่ยวเทศกาลตรุษจีนนะคะ มั่นใจปลอดภัยนะคะ ด้วยมาตรการโควิด Free Setting ค่ะ เพื่อความปลอดภัยของผู้ร่วมงานและการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด -19 ค่ะ และสถานการณ์โควิด -19 ปัจจุบันนะคะ เรายังคงต้องปฏิบัติตนตามกฎตามมาตรการป้องกันอย่างเคร่งครัดค่ะ การ์ดอย่าตกและอย่าลืมนะคะ ใส่แมสกันหมั่นล้างมือตรวจให้ไวใช้ไทยชนะค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้รายการที่นี่อบจกับเราสองคนนะคะต้องขอลาคุณผู้ชมไปเพียงเท่านี้นะคะอย่าลืมนะคะติดตามนะคะเพจ Facebook
ค่ะ
นะคะองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ค่ะแล้วก็อีกหนึ่งช่องทางในการติดตามรับชมนะคะก็คือทางช่อง YouTube องค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์วันนี้เราสองคนต้องลาคุณผู้ชมไปเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ